มีอันนี้ <coughs> 5 เม็ด มี 5 เม็ด <coughs> เท่าไหร่ละ ดูแป๊บ 60 เฮ้ย 66 เฮ้ย 67 68 69 เอ้า เอาว่ะ เอาว่ะ 69 แล้วว่ะ <laughs> ต้องทองแล้วป่ะ จังหวะนี้ต้องทองแล้วป่ะ เออ <coughs> ตู้ล่าสุดเมื่อไหร่นะ เลเซอร์ล่าสุดตู้คาซึฮะครับ ผมไม่มั่นใจ อ๋อ เออ เหมือนจะมาพักใหญ่ๆแล้วเนาะเลเซอร์ คือถ้าเดี๋ยวจะกลับมาเร็วๆนี้เราจะได้ไม่แลกเลเซอร์ไง เราจะได้แบบ เอาเหรียญไปแลกเอมเบอร์แทนอะไรเงี้ยครับ เก็บเอมเบอร์ก่อนของแรของแร 70 ปั๊บ <coughs> 71สีสวยอยู่ 72 ไม่เปลี่ยนสีเลย สวัสดีคุณเคนด้วยครับ 73 ปื๊ด เฮ้ย เฮ้ย ทอง เจ็ดแค่ เอ้ย เอาดิ จีนดันโจ เอาดิ เอาดิ สวย สวย แหม บทจะมานี่มารัวชนะ บทจะมานี่มารัวชนะ ให้ซะ C1 ไงนะ เฮ้ย มีอีก1โลอ่ะ ของกำลังร้อนๆ อีกสักทองไป เฮ้ย แม่งเอ้ย What the fuck เจ็ด เฮ้ย ขนลุกว่ะ แซด เอ้า โมเมนต์นี้ โอ้โห โมเมนต์นี้ผมมาว่ะทุกคน ครั้งแรกในชีวิต โอ้โห ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะ เพลงมาเลย เพลงมาเลย ไม่ได้ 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 เพลงมาเลย เพลงมาเลย เฮ้ย โอ้โห ขนลุกสู้เลย ไม่ย้อย เอาดิ ต้อนรับเดือนตุลาคม ทำเป็นเล่น แหม ช่วงนี้นี่ดราม่าเยอะ สองทองติดใส่หน้าไปดิ สองทองติดใส่หน้าไปดิ กูได้ตัวเมนด้วยอ่ะ ได้ตัวเมนด้วยอ่ะ ปี2 อีกดาวหนึ่งก็รู้เรื่อง เดี๋ยวอีกดาวหนึ่งก็รู้เรื่อง อีกดาวหนึ่งเดี๋ยวอันติมา เดี๋ยวอันติมา เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้ <laughs> พอ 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 เอา เอาดี เอาดี ทำเป็นเล่นไป เกลเบลดค้างไว้เกิน1วิ ความเร็วในการดึงดูดศัตรูจะเพิ่มขึ้น และแรงขึ้น 40 เปอร์ ที่จีนดันโจ C1 นะครับ <coughs> ทำเป็นเล่นไป
つれづれなるままに
ขิงเลย ขิงเลย ยืดเลยตอนเนี้ย
暮らし
ขิงเลย
すずりに向かい。
<coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ แบนไม่ต้องเล่นเสียลม <laughs> เดี๋ยว <laughs>